วันนี้เริ่มจากตรงนี้ 3 ชั้น เรียงตรงนี้ก็ใช้เยอะครับ เพราะว่ามันเป็นทางลงขึ้นบันได เดี๋ยวก็ต้องปั้นเป็นรูปขั้นบันไดด้วย แต่ตรงนี้เยอะกว่า 50 กระสอบ นี่โถมบ่อ นี่ครับ เยอะมาก นี่ นี่คือด้านบนก่อ ยังไม่เสร็จเล็กหน่อยได้หินมาเพิ่มเมื่อเช้านี้ นี่คือที่ทำเสร็จแล้ว เตรียมเรือไว้แต่น้ำไม่ท่วม นี่คือทางเดิน